ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Overboot นะครับ ก็มีคนถามกันเข้ามานะในคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับ Overboost นะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยครับว่าทำยากมากๆ เพราะว่าถ้าคุณลองคิดสภาพ ไอ ดี เริ่มเล่นใหม่ คุณต้องเล่นเก็บกล่องทุกวัน แล้วกล่องอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะ drop ให้คุณด้วยนะ บางครั้งมันก็ drop เศษของตัวอื่นที่เราไม่ได้ต้องการอย่างเงี้ย แล้วการที่คุณน่ะจะเก็บตัวละครอย่างพวกตัวละครสองดาวอ่ะ ให้มันเป็น อ่า boost สามได้อ่ะ มันต้องใช้รวมทั้งหมดนะครับ สามพัน กว่าเศษใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ผมยกตัวอย่างมาสักตัวแล้วกันนะครับ สมมุติอาจจะผมมีตัวสามดาวที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ สมมุติว่านี่เป็นตัวสองดาวเนาะ คุณ คุณลองคิดสภาพสมมุตินะ สมมุติคุณต้องไล่เก็บตั้งแต่มันแบบ เดี๋ยวนะ มีไหมเนี่ย แบบดาวน้อยๆเลยอ่ะ คุณต้องไล่เก็บตั้งแต่มันสามดาวอ่ะ ถ้าคุณเปิดเยอะก็อาจจะโชคดีหน่อย อาจจะเป็นหกดาวไปก่อน คุณก็แค่ไปเก็บในแรงค์อีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เศษ เพราะว่าเศษหลังจากนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเปิดกาชาได้แล้ว ต้องไปเก็บเอาเท่านั้นนะครับ ต้องใช้ความขยันเล่น เผลอๆครับ ไอตัวสองดาวอ่ะ เผลอๆหกเดือนก็ยังไม่ได้เลยครับ ไอยังไม่ได้บูสสามเลยมั้ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เศษนะครับ คือคุณต้องขยันเล่นแบบสุดๆอ่ะ คือต้องเล่นทุกครั้งที่มันมีอ่ะ มีไอหีบอ่ะ คุณต้องขยันเล่นมากๆนะครับ การทำ overboost ผมจะบอกว่ามันยากมาก แล้วการที่คุณน่ะ ซื้อมาแล้วคุณต้องมาทำอย่างนั้นน่ะ <laughs> ต้องมานั่งพะวงว่า เฮ้ย หีบรีหรือยัง จะหาเศษจากไหนดี แทนที่เรามาจะแบบว่าเราจะแบบว่าทำง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ผมนะ ผม ไอ้นี่ผมนะ นี่ครับ มันพร้อมทำขึ้นบูทสามแล้วเนี่ย คุณดูตัวเศษนะ คุณดูเศษ สองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เศษอย่างเงี้ย มันพร้อมทำขึ้นบูทสามแล้ว สามดาวแต่ละตัว คือมันพร้อมทำหมดแล้ว เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันเวลตั้งเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมครับ มันเลยมีไอเศษตัวพวกเนี้ยเยอะ เพราะว่ามันเล่นเยอะครับ คุณดูง่ายๆอ่ะ คือถ้าเวลเยอะอ่ะ มันผ่านการเล่นมาเยอะครับ เพราะงั้นน่ะไอเศษพวกเนี้ย คุณ ถ้าเขาไม่ได้เล่นแบบว่า ไม่ได้สนหีบนะ แต่ว่าถึงเวลจะขนาดเนี้ย ไงมันก็ต้องติดมาบ้างแหละ ยังไงมันขั้นต่ำมันก็ต้องประมาณผมแหละ คือคุณลองคิดสภาพถ้าสมมติเวลเจ็ดสิบเนาะ ขั้นต่ำมันต้องประมาณผมเลยครับเศษอะ เพราะว่ามันเป็นการการันตีว่าเขาเล่นเนาะ เล่นครั้งหนึ่งมันได้เวลน้อยนะ คือต้องขยันเล่นแล้วก็เล่นตอนมีหีบอะไรอย่างเงี้ย เศษพวกนี้ก็จะได้ คนถึงบอกนะครับว่าสิ่งแรกที่ควรดูก็ควรเป็นเลเวลนะครับ มันจะได้ มันจะง่ายต่อการที่คุณจะเก็บ overboost แล้วการที่คุณจะทำตัวละครพวกสามดาว boost ตันได้มันจะง่ายขึ้น ไม่งั้นน่ะคุณต้องไปนั่งฟาร์ม แล้วบอกเลยนะครับว่าไอ้ overboost อ่ะคุณน่ะไม่สามารถใช้เพชรย่นเวลาได้ ยกเว้นแต่จะมีวิธีแค่ไอ้เนี่ย ส่วนใหญ่คงไม่ทำกันหรอกมั้งเนี่ย เนี่ยหนึ่งเพชร สิบครั้งแล้วก็รีเซ็ต ถามจริงเถอะ คือถ้าคุณทำก็ อยากทำก็ทำได้นะ อันนี้แล้วแต่คุณเลย แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพชรมันหายากในเกมเนี้ย เนี่ยคือไอ้ overboost ตรงเนี้ย มันมีแค่ทางเดียวเลยที่คุณจะทำได้ คือถ้าคุณไอเอ่อถ้าคุณแบบว่าจะใช้เพชรซื้อนะ เนี่ยคุณต้องเอาเพชรมาซื้อตรงนี้ครับ แล้วโอกาสที่คุณจะได้ คุณก็ต้องไปลุ้นอีกว่ามันจะเกลือไหม มันจะออกให้คุณไหม ต้องไปลุ้นอีก มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวเลยครับ ที่คุณจะทำได้ถ้าคุณจะเอาเศษสามดาวนะ คือหีบกับซื้อหีบ แค่เนี้ย ผมถึงบอกนะ มันต้องใช้เวลาในการเก็บเยอะมากๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่า มันซื้อเวลา เอาจริงๆนะ คือ มันไม่สามารถเร่งได้แล้วกันนะ มัน มันก็เร่งได้แค่ทางนั้นน่ะ แล้วคุณต้องเปลืองอ่ะ แล้วคุณ ไม่มีใครทำกันน่ะ จริงๆไอ้ทางนั้นน่ะ คือผมถึงบอกนะครับว่า ให้ ให้ซื้ออ่ะ ก็คือถ้าจะเลือกก็เลือกแรงค์ผู้เล่นก่อน ตัวละคร อี เอ็กซ์ ค่อยไปดูทีหลัง ซื้อเวลสักหกสิบ ห้าสิบ อะไรแบบนี้ ไอ้ตัวละครพวกนี้มันจะทำง่ายนะครับ เนี่ยอย่างผมนี่ก็เพิ่งมาทำเองนะ ไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวก็ทำบูสตันได้ อันนี้คือผมยังไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ตัวละครสองดาวของผมนี่คือ ไม่ได้เอาไปลงแรงค์เลยนะ บูสตันหมดแล้วนะครับ อย่างตัวนี้นะ ไม่ได้เอาไปลงแรงค์นะครับ เนี่ยดูดิครับ ไม่มีอันดับนะ ไม่ได้เอาไปลงแรงค์นะครับ แต่ว่าเอาเศษเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูนะ เอาเศษตรงนี้เนี่ย เนี่ยไปแลกครับ แบบนี้นะ นี่ นี่แบบนี้ สำหรับ ไอ ดี ที่มันฟูอ่ะ ฟูก็คือ เล่นมาเยอะแล้วอ่ะ เวลเจ็ดสิบกว่าแล้วอย่างเงี้ย ดูดิ เวลเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย มันฟูแล้วนะ มันค่อนข้างจะฟูแล้ว เพราะงั้นอ่ะ ไอเศษตัวพวกนี้มันจะมีค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะทำค่อนข้างง่าย คุณก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า เอาตัวละครพวกนี้ลงแรงไป แล้วก็ไป ให้เพื่อนร่วมทีมกดโกรธอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือกว่าคุณจะเก็บได้อ่ะ คือคุณต้องเก็บทั้งหมด ถ้าเป็นตัวสองดาวสองฤดูกาลนะ สองฤดูกาล ก็คือยี่สิบเศษ ส่วนสามดาวเหมือนจะสี่สิบหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ สามดาวสี่สิบนะ เป็นเศษไอ เศษไออันนี้นะ จะให้ดูนะครับ นี่ เศษอันเนี้ย สี่สิบ ใช่ สี่สิบ ถูกละ สี่สิบ ก็คือคุณต้องเอาไอ้ตัว ตัวเนี้ยไปทรมานตัวเองในการเอาไปลงแรง สี่สิบ แล้วเผลอๆบางครั้งอ่ะ คุณเก็บไปแบบว่า เกือบเกือบห้าร้อยใช่ไหม แล้วแบบว่าท้ายท้ายท้ายแล้วมีคนแบบว่าท้ายฤดูกาลอ่ะ แล้วมีคนมาแบบ ทำคะแนนแซงคุณอ่ะ แล้วคุณตกอันดับอ่ะ แล้วคุณต้องมานั่งเก็บมันใหม่อ่ะ คุณคิดว่ามันทรมานไหมล่ะ คุณต้องมาพะวงว่าแบบ เฮ้ย ตกยังวะ อันดับตัว อันดับตัวตัวเนี้ยตกหรือยัง เอ๊ะ เฮ้ย ตกแล้วเหรอ ต้องไปนั่งลงแรงใหม่อีก แล้วก็ต้องไปนั่งเก็บคะแนนอีก <laughs> คือมันค่อนข้างจะทรมานตัวเองอะ ผมคิดว่านะ มัน ไม่มีความสนุกเลยอะ จริงๆทำอย่างเงี้ย คือเอาตัวพวกนี้ไปเล่นไม่มีความสนุกเลยทุกคน เพราะงั้นนะผมถึงบอกว่า <laughs> หาตรงเงี้ย แล้ว แล้วอย่างผมนะ วิธีของผมนะ คือสมมุติอัพ อัพสามดาวตันแล้วใช่ไหม ก็เอาเศษที่เหลือไปแลก แลกอันนี้นะ ผมจะไม่รีบทำนะครับ เอาเศษที่เหลือสมมุติเนาะ ไอตัวนี้ผมเหลือห้าร้อยนะสมมติ ผมก็เนี่ยสมมุติเนาะเป็นตัวนี้เนาะ ผมก็เอาไปแลกเนี่ย เนี่ยแลก แค่นี้เลย แลก จบ เรื่องเงียบ ง่ายๆ ไม่ต้องเอาไปลงแรงให้เสียเวลาด้วย แล้วก็แบบว่า ไม่ต้อง ไม่ต้องมาพะวงด้วย เฮ้ย อันดับกูตกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องมาพะวง เพราะงั้นก็เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดและรวดเร็ว ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่รวดเร็วดิ ช้าแต่ง่าย และก็ ไอ overboost ตัวเนี้ยผมไม่อยากให้มันรีบนะ ผมไม่ค่อยอยากให้รีบทำ เพราะว่า มันจะต้องเผา มันจะต้องผ่าน นี่ครับ ผ่านนี่นี่ ไอ้นี่เนี่ยหายาก ลูกแก้วบูพิเศษเนี่ยหายากมาก เพราะว่ามันได้จากการเปิดกาชาอย่างเดียวนะครับ แล้วเงินก็อีกอย่างหนึ่งครับ เงินก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ไอ้อันนี้เนี่ย คือเงินซื้อไม่ได้ ไม่ใช่ดิเพชรซื้อไม่ได้เหมือนกัน ไอ้เงินเนี่ย คือคุณอ่ะต้อง เอ่อ เก็บได้จากการเอาโคล่าแลกหรือว่าเล่นหีบแล้วก็หรือว่าเล่น เอ่อ เล่นนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะ หรือว่าเล่นอีเวนต์บอส แล้วก็หรือว่าเล่นไอ้นี่ หกสิบวิ battle เนี่ย มันหาได้จากแค่เนี้ย เพราะงั้นอ่ะผมถึงว่าไม่ต้องรีบหรอกครับ คุณเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพวกนี้มันก็ตัน เดี๋ยวคุณก็ได้เศษจากการที่คุณเล่นในหีบไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวอย่างเงี้ยก็ตันแล้วเห็นไหม ไม่ต้องรีบเลย ตัวนี้ก็เดี๋ยวก็ตัน เดี๋ยวก็ได้มาเศษ ที่มันจะไม่ได้ที่ผมจะเอาเศษไอ้เนี้ยยัดนะ คือผม นี่นะครับ ลูฟี่กับไอ้เนี่ยมันจะไม่ drop ใช่ไหม แล้วก็ไอ้ตัวพวกเนี้ยมันจะไม่ drop มันได้แลกอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับ เพราะงั้นน่ะ ผมก็จะเก็บเศษจากไอ้อันนี้ไว้ครับ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เก็บเศษอันนี้ไว้นะครับ ค่อนข้างจะสำคัญนะชิ้นส่วนออบไอ้นี่ นี่ครับ แปดสิบเอ็ด อันก็ได้สองตัวใช่ไหม ผมก็จะเก็บเอาไว้ทำไอ้ตัวพวกนั้นครับ ถ้าสมมุติว่าผมแบบว่า เอ่อจะหาเพิ่มยังไงใช่ไหมผมก็เหมือนเดิมง่ายๆชิวๆนะก็ไม่รีบนะผมคอนเซ็ปต์ผมก็ไม่รีบเดี๋ยวมันก็ drop เรื่อยๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู แล้วผมจะไปกดล็อกอันนั้นทำไมวะเนี่ยเดี๋ยว สมมุติเนาะ ในตัวตัว สมมุติว่าผมจะอันนี้เนาะสมมุตินะ นี่มาที่แรกออกตรงนี้เนาะ แล้วก็ นี่ตัวละครพวกสองดาวสมมุติเนาะแลกไปเนี่ยเนี่ย เนี่ย แลกไปแล้วก็เห็นอันนี้ก็แลกไปเกินเกินมาเพราะว่าผมสองดาวผมทำตันหมดแล้วใช่ไหมล่ะครับผมก็มาแลกอันนี้ แลกไปแลกไป เนี่ยแลกแค่เนี้ย แล้วเดี๋ยวพอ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 ได้เสร็จก็ค่อยเอามาแลกอันนี้ เดี๋ยวผมแลกให้ดูสักน่าจะได้สักตัวหรือเปล่า เนี่ยพอแลกอันนี้เสร็จปั๊บครบสิบอันก็ค่อยไปแลก เนี่ยไม่ต้องไปลงแรงให้ทรงเสียเวลาเลยแล้วก็อีกอย่างเงินน่ะมันไม่พร้อมที่จะทำอยู่แล้วแหละ เพราะงั้นน่ะก็ไม่ต้องรีบเลยเงินมัน <laughs> เดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวให้ดูนะ สมมุติเนาะ นี่นี่ นี่เห็นไหมพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็แลก แลกเสร็จนะ สมมุติใช่ไหม นี่ครบละ สมมุติเนาะ สมมุติอันนี้เนาะ นี่สมมุติอันนี้ครบสิบแล้วเนาะสมมุตินะสมมุติว่า ครบสิบละ นี่เก้าอยู่นะ สมมุติว่าครบสิบแล้วก็แลกได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยแลกได้เลยสมมุติว่าครบสิบไปแล้วนะ แลกเสร็จปั๊บก็ได้หนึ่งเศษ ก็ทำอย่างนี้แค่เรื่อยๆยังไงเดี๋ยวมันก็ได้เรื่อยๆอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ได้ <laughs> ทำไปเรื่อยๆผมก็ชิวๆนะทำอย่างเงี้ยแล้วก็พอสมมุติใช่ไหม ทำสามดาวตันหมดแล้วเดี๋ยวมันก็จะเหลือมาเองเนี่ยสมมุติใช่ไหม ผมจะแลกอันนี้ก็ได้เนี่ยแลกอันนี้ไปอย่างเงี้ยสมมุติเนาะแลกอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หมดอันนี้แล้วแต่คุณอยากแลกตัวไหนก็จะทำตัวไหนบูตตันก่อนก็แลกไปก็ได้เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องรีบเลย สำหรับ Overboost นะ มันก็ค่อนข้างจะ เหนื่อยอ่ะคนทำอ่ะคนทำเหนื่อยแล้วก็ต้องมานั่งปวดหัวด้วยเวลาทำอ่ะเก็บเงินก็เก็บยาก เพราะงั้นก็ <laughs> แนะนำเลยครับอย่างที่ผมบอกไปอ่ะให้ดูเลเวล ไม่งั้นคุณจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยนะอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็ไม่ต้องมาเหนื่อยเยอะ ผมก็ไปเดียวผมก็ทำได้ละสี่สิบกว่าอันเพราะว่าผมก็ใช้เทคนิคที่ผมสอนไปเลยนะ เทคนิคเดียวกันเลย ไม่ต้องมาเหนื่อย <laughs> ก็ ดูเนาะแรงผู้เล่นกับ Overboost เป็นสำคัญนะ คุณจะได้ไม่ต้องซีเรียสเยอะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครได้ชื่นชอบก็ฝากคนละไลค์คนละติดตามหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ ทำสาระดีๆแบบนี้มาอีกนะ ก็ฝากไว้หน่อยละกันนะคนละไลค์คนติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ